โอ้ปาดน้องงัวคลอดเองพี่น้องเอ้ยโอ้ยนี่เนาะนี่จะเป็นน้องงัวออกเองของแท้เลยเอาตัดมา ใส่ถุงไอ้ควายบาทนี่สีส่งให้เพื่อนพี่น้องนะครับได้แล้วน้องงัวนะครับเอาของป่าริมโขงวันนี้อึ่งไม่มีอึ่งหมดแล้วน้องงัว คลอดเองพี่หักเลยตัวเด็กข้าวสารใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยงามเฮียง เอาจัดมาตัดมาตัดมาสิไปส่งเพื่อนไปเลาะตลาดเฮ้าบาทนี่จวด อ้าวมาฮอดตลาดละพี่น้องเริ่มต้นยกไข่มดแดงนี่ละเห็นไข่มดแดงงามๆเอาเลยให้อีแม่เราจัดให้หนึ่งกิโลไข่มดแดงใส่แป้ง นะครับแพ็คให้ลูกได้เด้อกันน้ำเขากระปูพร้อมถุงหนึ่ง คนสั่งมาอีปูหนึ่งถุงเด้อแม่เด้อ อีปูกับไข่มดแดงนะแม่นะ เออ ผู้ใดเอื้อนลอยๆลอย ผู้ใดเอื้อนเนาะผู้ใดเอื้อนเนาะบัดนี้เนาะ ก็ได้ยินแต่เสียงแววๆ เอาน้องง่วยในโลนึง
น้องว่าบ่มี
บ่มีบ่ น้องว่า โลนึงเพิ่นสั่งมา
จะนอนจักมาตอนได้มาพุ่นแหล้วบ่ทันจากว่าสิมา
จะหน่อยจะหน่อยเนาะ โอเคครับโอเคครับ เอาถ่ายจะหน่อยถ่ายจะหน่อย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งอึ่งแห้งของคุณนายเพิ่นก่อน
อึ้งแหงค่ะ
ขออนุญาตเบิ่งอึ่งแห้งก่อนป๊าดโธ่ แต่ว่าอึ่งไข่นี่บ่มีเนาะมื้อนี้คุณนายเนาะเบิดเนาะ
อึ้งมันฝนบ่ตก
อืม
นี่เด็กประเด็ก
มีแต่อึ่งแห้งนี่ อุ้ยบ่น่ะใส่งามๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ตลาดของปลาเฮากะอึ่งเบิด นะครับ เบิดแล้วอึ่ง ผู้ใดเพิ่นสั่งบักหอยเดือมาเดี๋ยวสิหาให้เพิ่นอยู่ บ่ทันมีอยู่ว่าเพิ่นว่าสิมาอยู่บักหอยเดือ นะครับ อันนี้ถืออึ่ง บ่แม่นหยังได้มาดมเบิ่งซะเด้พี่น้อง อืมกินมันพอดี หอมๆ อืม
กินเบิดบ่สามขวด
เฮ็ดบดข่อยได้อยู่บ่ ได้ถุงหนึงเนาะโอเคครับ แล้วอยู่
นางหน่อไม้นอนี่จักบาท
อยู่แปรอยู่แจพุ่นอีก ขอว่าสิเบิ่งอิหยังก่อนว่าหั่นเบิ่งอัน
เปื่อยลงหลังกระมิเจอหัว
ให้แม่แล้วเอาปลาแดกแล้วก่อนเสียวคือกันอยู่ปุกหนึ่งอยู่ จักจันเออลืมคุณนายจักจันเฮาถุงหนึ่ง นี่ จักจันเบิดแล้วสิเบิดหนามาแล้วพี่น้องจักจันก็ดี อ่ะน้ำเพิงปลาน้ำเพิงปลา จักจันมันจะหมดแล้วมันหมดหน้ามันแล้วเหลือไม่เยอะแล้วนะครับจักจัน มีจักจันแล้วก็มีแมงแคงจิกนะที่เพิ่นสั่งมามีแม่เป้ง แมงแคงจิกได้ละบ่ โอเคสองถุง
จ้า
ครับ
ประจันหนึ่ง
แม่แข้งจิก อ่า แม่สละเป้งอันนี้ยังอันนี้เขียดลวกเขียดน้อยลวกอืม แม่สละเป้ง อืม
เอาเข้าบ้านเอาเดี๋ยวนี้
ได้อีหยัง
เอามัดเลยเนาะ มันบอกมัด
โอ้คือเป็นตาเสียบจ้ะ
เอาอันหนึ่งหรือเอาสอง อันหนึ่ง ขอบอกอันหนึ่ง สลัดกินโอ๊กเลดโอ๊ก
หมายถึงว่าปลูกแบบบ่ได้ใส่ดิน
ใส่กล่องโฟม
อ๋อครับครับ
แต่ว่าอันให้มันกินน้ำเปล่าโดนเลยล่ะค่ะ เป็นอาทิตย์เลยแหละ
ลูกพี่บ่มาบ่มานี่
บอจ้า
อืมมาผู้เดียวเลยใช้เดียว
มาเหมาผู้เดียว
<laughs> ครับผมครับผม ไม่ยายขันเอาปลาแดกคะแนนโต๊ะโต๊ะกลางๆเด้อยายเด้อ
จ้าเจ้าปูค่ะ
ใส่กลางๆปุกหนึ่งครับยาย ยายขัน
เนาะ
โต๊ะกลางๆครับอันนี้ใหญ่ด้วยนี่ใหญ่ๆมันมีตัวกลางไหมแบบ ตัวกลางรุ่นไหนใหญ่
น่าจะนี่นี่
นี่นี่บ่กลางบ่
ไม่จะตัวนี้นี่ได้หน่อยต้องชุ่มนะ
โอ้ตัวนี้ก็คักเลย
เนี่ยเอาตัวนั้นค่ะ
แต่มันใหญ่ว่ะเพิ่นว่าจะได้ตัวกลางๆอ่ะนะ
นี่ได้เอาตัวไฟบ้าน
ใส่ตัวใดเอาแกะมาเบิ่งดู นี่บ่เอาปุกหนึ่งสัตว์เอา
เออ
เพราะตัวนี้มันใหญ่โพด ตัวนี้มันใหญ่โพดเนี่ย <coughs> ใหญ่อีหลีแหละตัวนี้ ปลาแดกตอนนี้อู้คักเลยอู้คืองามแต่ว่า ใหญ่แห้งไว้ตัวนี้
เลยยังค่ะ
คัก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 
ถามได้ถามได้
ตอนใหญ่ดีงามดีใหญ่เนาะ พูดน่ะ
นี่ละตัวนี้แหละใส่ถุงละ
อุ้ย
บ่ประทันเขามาอยู่มาตรงแต่เสาพวก
เอาตัวนั้นเนาะ
เออเอาแล้ว
โอเคครับ
ใส่ถุงแล้ว
อู้ตัวนี้ก็งามไม่พอจะได้เด้ปะ
เอาอีกแล้ว
บ่ขอเสียเมื่อไว้ซะบ่เนี่ยคืองามตัวนี้
เอาโหลดค่ะ
ถุงละร้อยบอกพี่ตุน
งาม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 
สองฟุตเด้อ
ฮะ ปุกใหญ่ๆเนี่ยผมเสียเมื่อ
เออนั่นแหละ
ปุกนั้นผมจะส่งให้ลูกค้าเพิ่นเพิ่นมักตัวน้อยนะแต่ผมผมจะเอาตัวใหญ่เมื่อ ครับ เดืออันใดนอ เดือบอกหอยเดือ โอ้ เจอบ่ได้หลายแนวหลายเขียนไว้อยู่ ก็สิเลาะเบิ่งให้มันครบก่อน อืมเฮ็ดบด ได้ไปเฮ็ดบดข่อย ถุงหนึ่งถุงเบ้อเร่อเลย นี่เอาไปรวมกันครับยายนั่นก่อน <laughs> ในเคียงคอยังมีอยู่ต้น
เดี๋ยวค่อยหายหนาเจ้าหายหนา
หายหน้าหายตา
แล้วอะไรได้
ครับเนี่ยเดี๋ยวผมรวบรวมเทื่อเดียว
โอ้ยสีก็เฮ็ดไปลอย
อืม
อารมณ์ออกอยู่บ่าย
แม่นเฮ็ดคือกันในข่อยนั่นนี่
ผีสางนางใหม่ตัน
เอารวมเอารวมกันรวดเอามันเจ้าเดียวกันบ่เป็นหยัง
ไว้
เออเออ
เอาใส่น้ำกันเลยเฮ็ดเฮ็ดอ่าบดนี่ ครับอันนี้กระแป้งเนาะ โอ้หางมิมหางมิม
แป้งกับผู้กับคือกันนั่นแหละอ้าย
บ่คือได บ่คือบ่คือกระปูกับกระปูกระแป้งกับกระแป้ง บ่คือบ่คือบ่คือ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน บ่หลายปานใดมื้อนี้เนาะ อึ่งเฮาก็บ่มีมาเลยเนาะพี่ ไม่แต่อึ่งแห้งมื้อนี้พี่น้องนะครับเอ้า กลับไปกลับมาก็มาเบิ่งอึ่งแห้งคือเก่านี่ล่ะ เฮ็ดเป็นมัดเพิ่นเฮ็ดเป็นมัดนะครับพี่น้องอึ่งแห้ง มันบ่แม่นแปรโลบ่เอื้อยนี่ซ้ำนี่ แต่แต่มันเป็นตัวดิบๆเนาะ แต่มันก็
มัดละโลเนาะ
มัดละโลซ้ำว่าพุ่นเออเพิ่นก็เฮ็ดดีตัวล่ะ
มัดละโล มัดละโล
ประมาณโลนึงนี่
มัดละโล
แต่ว่ามันแห้งแล้วมันก็บ่พอโลแล้วบัด มีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องอึ่งแห้งเด้อผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับโต
ปิ้ง
พอดีปิ้งนะครับแต่ว่าถามว่าไข่บ่บ่บ่ค่อยมีไข่นะครับอึ่งแห้งบ่ค่อยมีไข่เด้อพี่น้องเด้อ
ปิ้งเลย ปนกัน
อืม บ่ค่อยมีไข่เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตบอกพี่น้องนำ นะครับสำหรับอึ่ง <coughs> โอ้ ของบ่หลายปานใดมื้อนี้ ถ้าเบิ่งมื้อ มื้ออื่น คันฝนตกนี่มาอีกแท้อึ่ง นะครับสำหรับ สำหรับพี่น้องเพิ่นบ่ได้อึ่งก็เดี๋ยวจังว่ากันนะครับงวดหน้า เลยว่าฝนตกแล้วนะครับจังมาเบิ่งกันอีก อืมพี่น้องคอย พี่น้องคอยขายมัน
ขายมันขายเผือก
ขายมันเด้ออืมขายมัน กินมันกินเหงือกกินเผือกกินปลา
ขายมันปลา กล้วยปลาเบิดแล้วเหลือแต่มันปลา
ลูกสิ้นแถมหยังก่อนลูกสิ้นแถมไม่เด้อ
น้ำกระแถมหลอดจ้า
<laughs> โอ้มันนี่วันจันทร์เนาะซ้ำพ่อขนมนั่งเล็ดบ่มา ขนมนั่งเล็ดบ่มามันในวันจันทร์ ปลาแห้งเหมือนนี้ ก็ยังสวยๆเหมือนเดิม สลับปลาแห้งเรานะจ๊ะ เพิ่มเติม วันนี้ยังไม่มีออเดอร์เลยมีแต่อึ่งล้วนๆเลยวันนี้ โอ้ยายได้ปลาแดกเนาะยายเนาะ
จ้าจ้า
ครับผม
บ่เอาบ่หนังเข้มนี่ค่ะ
ครับครับครับ หนังเข้มหนังเข้มโอ้นี่ก็อึ่งคือกันตัวนี้โอ้บ่เคยเฮ็ดดีแต่งามเนาะโอ้ปอไอเปียอยู่ไปโอ้สวยสวยสวย
อึ่งแห้ง
โอ้สีใหม่สีใหม่
ส่งเลย
พร้อมส่งเลย ปลาสมเฮาบ่มีบ่มื้อนี้
บ่ท่านเลย
โอ้บ่ทันได้สั่งบ่ทันได้มา จ้าจ้าโอเค
อันเจ้าสั่งบ่ได้จังสิสั่งเอา
ปลาส้ม อืม ปลาส้มน่ะมีอยู่แม่นบ่ แต่บ่ทันได้เอามา
มีคันเจ้าสั่งก็สิโทรเอาเดียวนี่
บ่มีอยู่เด้ปลาส้มผมอยู่ในออเดอร์มีอยู่
มีจักอันสิโทรเอา บ่ได้โทรหึงเลยได้เดียว
โอ้ยมีโลเดียวนะ ปลาส้มหนึ่งกิโล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาส้มหนึ่งกิโล เห็นอยู่ในออเดอร์มีซ้ำนี่ล่ะเพิ่นสั่งมาคู่กันกับปลาแดกปลาแดกปุกหนึ่งปลาส้มโลหนึ่งเพิ่นว่า แต่ว่าญี่ปุ่นก็มีอยู่เจ้าหนึ่งเห็นอยู่หันอยู่ ปลาสมคือกัน แต่ว่าสิคือของแม่บอสันเด้ คนละเจ้าเนาะโอเคครับเอาเอา เอาสั่งถามเบิ่งดูมีบ่ขันบ่มีกะ เอาน้ำเพิ่นแต่ว่ากะคนละเจ้าคือว่านั่นล่ะ ครับ ปลาส้มบวกปลาร้า ครับ ของบ่ค่อยหลายบันไดพี่น้องวันนี้นะครับเนื่องจากว่าฝน ผู้ใดก็ถาฝนถาอึ่งนะครับถาอึ่งไข่มาอีกรอบสองนะครับรอบแรกเบิดแล้วว่างันพี่น้องนะครับสำหรับอึ่ง นะครับ <laughs> เอาหาเบิ่งแม่ได้ลูกเข้าไปเบิ่งทางใน ได้อยู่เนาะ ได้อยู่เนาะโลนึงครับผมเดี๋ยวมาเอาครับแม่ โอเค นะครับ น่าจะครบแล้วแหละเหลือบักหอยเดือครับ อ่ายังที่สั่งไว้เพิ่นกำลังเอามาส่งบักหอยเดือกับน้องงัว นะครับเหลืออยู่สองอย่างนี่แหละ อ่ะโอเคคลิปนี้ จบคลิปเพียงซ้ำนี่ก็แล้วกันพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิได้ไปส่งของให้เพิ่นเออลืมพาไปเบิ่งอึ่งเต็มอยู่ อึ่งก็ แพ็คไว้แล้วนะครับเตรียมส่งมื้อนี้นะครับ แพ็คของต่อบาทนี่เอาเอาละซ้ำนี่ละ